ระหว่างนี้นะฮะพี่แทนพร้อมอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายช่วงของผมกันนะฮะกับเรื่องของวิญญาณย่าเลี้ยงผีครับสวัสดีครับพี่แทน
สวัสดีครับ
เรามาว่าถึงเรื่องนี้ดีกว่าอยากฟังมากเลยแค่ชื่อเรื่องก็ชวนติดตามแล้วนะฮะวิญญาณย่าเลี้ยงผีที่ว่าเนี่ยพี่แทนเรื่องนี้ย้อนกลับไปก็เกือบสามสิบปีแล้วนะฮะเหตุการณ์เป็นไงครับ
ใช่ เอ่อจริงๆเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่ได้ที่ได้ที่ได้เรื่องนี้เพราะเพิ่งนึกนึกขึ้นได้จริงๆมันมีตั้งสามสิบปีแล้วพอดีผมไป
อืม ครับ
หลานหลานผมอะลูกลูกของเรียกไงลูกของหลานเนาะก็คือ ผมมีศักดิ์เป็นปู่ไงเพราะว่าปู่เขาจริงๆคือพี่ชายผม
ครับ อ่าฮะ
เอ่อลูกจะแม็กเนี่ยเอ่อวันเกิดเขาอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าอยากได้อะไรเดี๋ยวปู่ซื้อให้เขาอยากได้จักรยานเนาะ
ครับ
ผมก็สั่งสั่งไปที่หนึ่งแล้วก็ เอ่อ บริษัทจักรยานนะมันอยู่แถวแถวที่เกิดเรื่องนี้พอดีผมเลยนึกเรื่องนี้ขึ้นได้
อืม
ก็เอาจักรยานมาส่งใช่จักรยานมาส่งให้หลานผมอะไรเงี้ย
ครับ อือฮึ
ก็ก็อยู่แถวแถวนั้นพอดีแต่ว่าเดี๋ยวนี้แถวนั้นเป็นยังไงผมไม่ไม่รู้เลยนะผมไม่ค่อยได้ไป
ครับ
คำถามหลานดูเดี๋ยวนี้ก็บอกว่าเป็นศูนย์การค้าเป็นอะไรเป็นเป็นเป็นไม่ใช่ศูนย์การค้าใหญ่มากนะอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็เป็นที่ขายของอะไรต่ออะไรเมื่อก่อนนี้คือบ้านเพื่อนผมเนี่ย
ครับ
บอกก่อนว่ามันจะอยู่ ไม่กล้าบอกลักษณะเดี๋ยวมัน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 มีแต่ที่มันมีโรงพยาบาลแล้วมันก็จะมีวัดวัดใหญ่วัดหลวงวัดหนึ่ง
อ่า
แล้วมันก็จะมาทะลุตรงสี่แยกลานหลวงได้เออต้องบอกอย่างนี้ก่อน
ครับอืมอืม
เอ่อถนนเส้นนี้พอถ้าไกลออกไปเนี่ยมันก็จะไปที่ที่เป็นการค้าของพวกคนจีนเยอะ
อ่าเยาวราช
ๆอ่า
อ่า
จะใกล้ๆละแวกนั้นใช่
อ่า
อันเนี้ยบ้านอันเนี้ยมันเป็นบ้านเก่า
ครับ
เป็นบ้านเก่าของพี่กัญญา
อืมฮึ
อันนี้ต้องต้องบอกก่อนนะเวลาผมเล่าเนี่ยชอบมีพวกพวกเขาเรียกอะไรเกียนคีย์บอร์ดเข้ามาโอ้เล่าแล้วทำไมไฮโซจังผมไม่รู้จะไปเลี่ยงยังไงเนาะ
เออเออเออ
เออ บางทีบางทีเรารู้มาอย่างเงี้ยบรรพบุรุษเราเป็นอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ อ่าฮะ
มันก็ลำบากอะที่เราจะไปพูดแบบเราก็พูดตามความเป็นจริงอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยบอกเออถ้าฟังไม่ได้ก็อยากจะนั่นนั่นก็ไปเรื่องอื่นแล้วแต่รสนิยมของคนอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
คือพี่พี่กัญญาเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นลูกสาวของเอ่อพูดง่ายว่าสายตระกูลเขาคือเป็นพญา
อืม
เออแล้วก็มีคุณย่ามีอะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วบ้านเขาเนี่ยจะอยู่ใกล้กับวัดมาก
ครับ
คือพอรั้ววัดอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นที่แคบๆประมาณสี่เมตรแล้วก็เป็นรั้วบ้านเขาเลย มันก็จะเป็นบ้านเก่าไงสมัยก่อน
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่รู้ไม่รู้ขายกันไปตกทอดไปยังไงแล้วไม่รู้แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยเป็นไม้สักทั้งหลัง
อืม
แล้วคนโบราณเนี่ยสังเกตดูได้แต่ถ้าเป็นบ้านเจ้านายหรืออะไรเงี้ยรอบรั้วหรืออะไรเงี้ยก็จะสร้างสร้างตึกแถวให้เช่า
ครับ
ก็คือเก็บผลประโยชน์อย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมถ้าเป็นบ้านกว้างๆหน่อยอ่าก็จะสร้างเป็นตึกแถวเก่าๆจนทุกวันนี้ก็ยังมีอนุรักษ์เนาะ
นึกออกครับ อือฮึ ครับ
อยู่แถวใกล้ๆคลองหลอดหรืออะไรหัวเม็ดน่ะคุณลองไปดูก็
อืม อือฮึ
กรมศิลป์ก็ซ่อมขึ้นมา
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกที่ทรัพย์สินแต่เนี้ย
อือฮึ
อันเนี้ยมันเป็นที่ของพญา
ครับ
เสร็จแล้ววันนั้นอ่ะเขาไปตักบาตร ไม่รู้เป็น วันพระใหญ่หรืออะไรไม่รู้พี่กัญญาเนี่ยเขาไปเจอกับคุณแม่ผม
อืม
เขาก็เลยบอกคุณแม่ผมว่าว่าเออถ้ามีเด็กจะทำงานบ้านเนี่ยเออช่วยช่วยช่วยพี่อ่ะช่วยหาให้หน่อยนะช่วยบอกให้เขาก็เลยให้ให้เบอร์บ้านเขามา
อือฮึอืม ครับ
สมัยนั้นนะเนาะเบอร์บ้านเขามาอะไรเงี้ยแม่เขาก็นึกได้เพราะว่าคนที่สร้างบ้านผมเนี่ยภรรยาเขาพี่ปางเนี่ยมีญาติอยู่แถวเขาเรียกท่าผาสมัยนี้ก็คือฝั่งธน
อืม ครับ
ก็เลยบอกเออมันมีหลานอยู่คนนึงอ่ะ ชื่อจิตน่ะมันมันอยากจะทำงานไม่ใช่หรอมันจบมันจบเขาเรียกอะไรมันจบมสามแล้วมันก็ไม่ไม่ได้เรียนต่ออะไรก็ช่วยพี่มันขายกับข้าวผักเผือกหญ้าอะไรหน้าบ้าน
อืม
ว่าอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยบอกว่าอย่าเป็นมาเป็นลูกจ้างที่นี่ก็ได้เขาให้เงินดีนะก็แค่ ทำกับข้าวดูแลคนแก่คนเดียว
ครับ
คือคือแม่ของพี่กัญญาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เออคุณคุณคุณเอ้ยเขาเรียกอะไรแม่เออใช่เรียกแม่ของของพี่กัญญาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็เออคุณแม่ให้เบอร์ไปเขาคงไปติดต่ออะไรกันเงี้ย
อะฮะ
ก็เสนอให้เงินสมัยนั้นผมจำได้เลยพันสองถือว่าเยอะมากนะสมัยปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าใช่
โอ้ อืม ๆ
เออพันสองอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรมากอ่ะดูแลคนแก่ดูแล
ครับ
คุณย่าอะไรเงี้ยไอ้คนเนี้ย แล้วเออต้องต้องเรียกว่าคุณย่าเขาให้เขาให้เรียกคุณย่า
ครับ
พอเสร็จแล้วเนี่ยไปอยู่ก็ไม่มีอะไรแต่ พี่กัญญาจะบอกกฎไว้เลยว่ากลางวันอย่าไปปลุกแก
อืม
แกทำงานกลางคืนเป็นกลางวันกลางวันเป็นกลางคืนนิสัยแกติด
เออ ๆ ๆ
อ่ากลางวันนี้อย่าอย่าอย่าไปยุ่งกับแกแกตื่นมาเวลาไหนเรียกใช้ก็คือทำกลางวันแกอะไรจะทำฟังฟัง
ครับ
ละครฟังดนตรีฟังเพลงอะไรแกฟังเลยกลางวันแต่ช่วงเย็นน่ะแกต้องตื่นมาทำกับข้าวให้แก
อืมๆ ครับ
แล้วพี่กัญญาเขาแต่งงานแล้วเขาก็เลยไม่ได้อยู่บ้านนั้น
อืม อืม
แกแกแต่ทุกวันเนี่ยคือคือคือแกจะจะทิ้งเงินไว้ให้แกจะมาตอนเช้านะฮะ
ครับ
แกจะมาแกจะมาตอนเช้าแกมาดูความเรียบร้อยแล้วแกก็จะไปทำงาน
อือฮึ อา
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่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 ประจำเสร็จแล้วเออจะบอกให้แกก่อนว่าเวลาตอนเย็นเนี่ยแกทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเด็กคนนี้ทำงานเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็คือมีหน้าที่อย่างหนึ่งทำกับข้าวทำขนม
ครับ อืมอืม
ตามที่พี่กัญญาสั่ง
ครับ
เช้าเนี่ยเขาจะสั่งมาเหมือนเมนูเลยก็จะจดมาให้
อะฮะ
พอทำกับข้าวอะไรเสร็จแต่มันมีข้อแปลกอยู่อย่างที่เด็กที่เด็กไอจิตคนนี้เล่าให้ฟังก็บอกว่า อ่าพี่ทำทุกเย็นเนี่ยชอบมีคนเล่ร่อนน่ะเดินมาขอกิน
ครับ
มาหน้าประตูมาเคาะบางทีก็โยกกระดิ่งบ้านแกจะไม่มีกิ่งนะเขาจะเป็นเอากระดิ่งอ่ะแล้วก็มีเชือกห้อยข้างนอกอ่ะใครมาก็จะโยกกระดิ่งเต้งเต้งเต้งนึกออกไหมเหมือนเหมือนบ้าน
อืม อาๆ ๆอา นึกอ อก ๆๆเออ
โบราณสมัยก่อนเออไม่มีกิ่ง
อะฮะ
เสร็จแล้วไฟในบ้านเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เป็นไฟไอ้หลอดฟลูออเรสเซนต์นีออนอย่างเงี้ยมันจะเป็นไฟไอ้หลอดแดงๆแล้วมีเขาเรียกมีจานข้างบน
ครับ
ข้างบนที่ที่เขาเรียกกำกับแสงอ่ะ
อืมๆ อาๆนึกออกๆอาเป็นโคมอะแหละ
เป็นเป็นสมัยก่อนใช่ก็เป็น หย่อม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 
นั่นแหละ เขาเรียกโคมไฟเออ
ใช่เป็นโคม ใช่ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็คือไอ้ไอ้เด็กคนนี้ก็บอกว่า คือแปลกอยู่อย่างพอทำกับข้าวเสร็จปุ๊บไอ้พวกนี้ต้องมาโยกกระดิ่งเลยมันมันเหมือนรู้ว่ากับข้าวเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเนาะโยกกระดิ่ง
อือฮึ
แล้วคุณย่าก็จะชอบเอาไปให้
ครับ
แล้วก็จะมากันสี่ห้าคน
อือฮึ
แต่งแต่งตัวก็แปลกๆไอ้จิตไม่เคยเห็นคนแต่งตัวเหมือนใส่ผ้าดิบหรืออะไรไม่รู้มอมออะไรเงี้ยใช่ไหม
อา
หลังจากที่มันมาเล่าหลังจากที่มันไม่ได้ทำงานแล้วอันนี้หลังจากที่ที่เขาเล่า
ๆ ครับ
ก็บอกว่าหนูก็ไม่รู้หรอกแล้วเสร็จแล้วปุ๊บคุณย่าเนี่ยก็จะไปให้
อา
เราก็บอกคุณย่าจะเอาจานใส่เขาหรืออะไรบอกแกไม่ต้อง
ครับ
เช้ามาเนี่ยเวลาแกไปซื้อแกไปซื้อใบไอ้เขาเรียกใบตองที่เป็นพับๆมาด้วย
อืม
เออเย็บเออเย็บแล้วเป็นเหมือนชามอ่ะเป็นกระทงอ่ะแล้วใส่ให้เขา
ครับ
เออแล้วสิ่งที่แปลกไอ้ไอ้จิตเล่าบอกว่าแล้วคุณย่าเวลาไปให้เขาทำไมคุณย่าต้องสั่งบอกให้จุดธูปดอกทุกทุกกระทงเลย
อืม
เอาไปให้พวกคนเร่ร่อนนั่นน่ะ
อืม
แล้วมันก็อาศัยอยู่ในวัดไอ้จิตบอก
ครับ
กินเอ่อเวลาเอาขนมกินเสร็จมันจะเข้าวัด ไปอย่างนี้ทุกครั้ง
อือฮึ อืม
แล้วสิ่งที่แปลกอ่ะคือคุณย่ากำชับเลยคุณย่าบอกว่ายังไงรู้ไหมคุณย่าบอกว่าเวลาแกจุดธูปแกจะเสียบไปไอ้ไอ้ไอ้บนกระทงตรงๆนะไอ้จิตมันก็ถามบอกคุณย่าทำไมต้องเสียบตรงๆไม่ได้
ทำ เออนั่นน่ะสิ
แกเสียบนอน
เสียบนอน ก็คือ เดี๋ยวนะ เสียบนอนมันจะลักษณะคือ
เสียบเอียงอย่างเงี้ย
เหมือนกับ เหมือนกับเวลาเรากลัด
สมมติเสียบไปบนขนมเงี้ยให้เสียบอ่าเสียบเอียงอ่ะ
เออเออ ๆ ๆ ๆ
ห้ามเสียบตรงแม้แต่อันเดียวในกระทงห้ากระทง
ทำไมอะ อืม
คุณย่าบอกว่าไงรู้ไหมเดี๋ยวที่ธูปมาลงไปเดี๋ยวเขากินไม่ได้
อ๋อ นะครับ
ให้เสียบเอียง
ครับ ๆเออ
แล้วมันก็จะมาตอนหกโมงโพเพทุกวันแล้วก็หกโมงกว่า
ๆ ๆ อืม ครับ
มันก็จะเอาถือกันเข้าไปแล้วมันก็จะหายไปในวัดน่ะ
อืม
แต่จิตกลางวันก็ไม่ได้ออกมาดูเนาะว่าเขาไปนอนตรงไหนอะไรเงี้ย
ครับ
เป็นอย่างเงี้ยทุกวัน
เออ
แล้วคุณย่านี่ดีอย่างก็จะสอนทำเหมือนเหมือนเหมือนผู้หญิงสมัยก่อนเลยฝีมือการเรือนร้อยมาลัยอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอืม
เพราะสายจิตก็ชอบเพลินใช่ไหม
ครับ
กลางวันแกจะทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ห้ามไปกวน
อืม อืม
เขาก็จะปิดเออบ้านเนี่ยจะบอกก่อนว่าทางขวามือเนี่ย
ครับ
เป็นห้องนอนของจิตเขาจะเก็บเครื่องเรือนโบราณหมดใช่
ครับ
เขาให้พักอาศัยอยู่ห้องนอนใหญ่ข้างหน้าและทางซ้ายมือเป็นห้องนอนของคุณย่า
อืม ครับ
คือประมาณสักกว้างหกเมตรแล้วลึกเข้าไปอีกเท่าไหร่ไม่รู้
อือฮึ
ไอ้จิตบอกว่าของวันนี้คือห้องคุณย่าจะเงียบแล้วก็ใส่กลอนข้างใน
ครับ อืม
ไม่มีใครยุ่งแล้วพอเลยจากห้องโถงใหญ่ตรงกลางที่เป็นโต๊ะใหญ่ที่คุณย่ามานั่งทำงานกลางคืนเนี่ย
อะฮะ
จะเป็นประตูแบบบานพับแบบไม้สักแล้วก็มีเป็นลูกกรง
ครับ อืม
แล้วจะมีห้องโถงใหญ่อีกแล้วมีห้องนอนอีกสี่ห้องข้างละสองห้องแล้วถึงจะเป็นห้องน้ำ
อือฮึ อืม
คือเป็นเรือนใหญ่มากอ่ะ
ครับ
จิตก็ว่างั้น เสร็จแล้วพอมันไปอยู่เนี่ยทำอย่างเงี้ยทุกวันเลย
อืม
จนอยู่ได้ประมาณประมาณเดือนหนึ่งเสร็จแล้วมันนอนมันก็บอกอุ้ยนอนไม่ถนัดเลยทางซ้ายทางขวาแล้วเตียงห้ามขึ้นไปนอนมันจะมีเตียงใหญ่เตียงมันบอกว่าเป็นของสามีคุณย่าคนเนี้ย
ครับ
เออคุณย่ารู้สึกชื่อชื่อคุณย่าวงมั้ง
อืม
คุณย่าวงใช่ก็เป็นคนแถวประตูน้ำแล้วก็มามาเนี่ยมาเป็นภรรยา
ครับ
จริงๆจริงๆแล้วต้องเรียกคุณหญิงด้วยเพราะเป็นเมียพญา
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็คือว่ามันเป็นเตียงโบราณเขาสั่งห้ามเด็ดขาดก็บอกแกห้ามขึ้นไปนอนบนเตียงนี้เด็ดขาดนะ
อือฮึ
คุณกัญญาที่เป็นลูกสาวที่ที่ของคุณย่าเนี่ย
ครับ
ห้ามขึ้นไปนอนบนนี้เด็ดขาดเพราะมันเป็นเตียงของคุณพ่อ
อืมๆ
มันก็เป็นเตียงโบราณนะเป็นเตียงไม้สักแล้วก็จะมีไอ้เหล็กที่เหมือนกับผูกมุ้งได้ที่เป็นเสาอะสี่เสา
ครับ อะฮะ
ใช่แล้วไอ้กัญญาบอกโอ้โหสปริงแต่ละอันนะพี่ใหญ่เบ้อเร่อเลยสปริงที่จากพื้นเตียงขึ้นมาแล้วห้ามไปนอนเล่นหรืออะไรเด็ดขาด
อืม อืม ครับ
ไอ้กัญญามันก็จะเอาเหมือนแค่แค่ปิกนิกอะม้วนม้วนม้วนที่เป็นมันมันมันเอามาจากบ้านมันไงเป็นเย็บเป็นที่นอนเงี้ยแล้วก็ปู
อือฮึ
ปกติแกก็ เขาก็จะเอาหัวไปทางตะวันออกเนาะ
ครับ
เอาเท้าไปทางตะวันตกอะไรเงี้ย เสร็จแล้วมีอยู่วันหนึ่งมันนอนไม่สะดวกมันก็หันหัวกลับ ปรากฏว่าเท้ามันเนี่ยมันไปตรงกับรูปรูปเอ่อของของคุณย่า
อืม อา
รูปคุณย่ามีอยู่ในนั้นด้วยนะ
ครับ
แต่ มันคิดว่าเป็นคุณย่าแหละเพราะหน้าเหมือนแล้วก็เสื้อผ้าอะไรใส่เป็นเสื้อคอกลมสีขาวคอตั้งไอ้คอกลมอย่างเงี้ย ปุ๊บ
อืมๆ
พอเสร็จแล้วปุ๊บมันเอาเท้าอ่ะหันหันไปทางรูป
ครับ
ไปทางรูปคุณย่า มันอยู่ไปได้ประมาณเดือนหนึ่ง
อือฮึ
พอตกเย็นวันนั้นอ่ะพอมืดน่ะ กำลังนั่งทำขนมอยู่
ครับ
ไอ้ไอ้ ย่าเขาเปิดประตูออกมาทีนี้หน้าแกไม่ยิ้มวันนี้แกก็พูดเลย แกเขาเขาแกก็พูดออกมาเลย
ว่า
บอกทำไมเดี๋ยวนี้แกลบหลู่ฉัน
อ้าว เหรอ?
ทำไมแกนอนเนี่ยแกเอาเท้ามาใส่หน้าฉันได้ยังไงฉันเป็นเจ้าของบ้านนะ
รู้ได้ยังไงอะ
เอออยู่คนละห้องไกลนะ
<chuckles> เออ ๆ ๆ
ไอ้ไอ้ไอ้จิตสะดุ้งเฮือก
ครับ
คุณย่ารู้เหรอคะหนูเปลี่ยนที่นอนทำไมฉันจะไม่รู้
อืม อืม
ยิ่งกว่ารู้อีกในซอกในมุมในบ้านเนี่ยบ้านฉันทั้งนั้นแกรู้ไหม
โอ้โฮ ด
อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะ แต่มันคือมันนอนแล้วห้องมันก็ปิดประตูนะ
ใช่
เออ
ไกลกันนะ
ใช่
เรือนเขาใหญ่มากเรือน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 ทางทางขวาเนี่ยเป็นเรือนของคุณย่าแล้วไอ้ห้องอันห้องห้องที่เก็บของเนี่ยมันเป็นเป็นเรือนทางนี้
เออ ครับ
แล้วมันมันมันไปเปลี่ยนอวิท่าไหนไม่รู้มันก็หัวนอนมันก็ไปไปทางไหนไม่รู้แล้วเอาเท้าเนี่ยไปอยู่ตรงรูปเขา
เออ ๆ อันนี้แปลก
รูป
เออ
มีมีรูปบรรพบุรุษเยอะเลยนะไอ้จิตบอกเต็มเลยเป็นรูปคนสมัยก่อนอย่างนั้นน่ะ
ครับ อืมนึกออก
รู้สึก รู้สึกบ้านหลังเนี้ยสร้างตั้งแต่ปลายรัชกาลที่สามอ่ะ
ๆ โอ้โฮ
ที่แม่คุณแม่ผมเล่านะ
ครับ
เพราะเพราะคุณคุณแม่คุณแม่ก็จะรู้จักรู้จักพ่อของของพี่กัญญาไง
อืม ๆ ๆ
เออเขาก็เรียกคุณคุณแม่พี่คุณป้าคุณป้า
ครับ
เสร็จแล้วคุณแม่คุณแม่พี่ก็บอกว่าเนี่ยของในเรือนแกก็เยอะจะเป็นส่วนมากเป็นเรือนไม้แล้วแผ่นไม้กระดานใหญ่มาก
อะฮะ
คือเป็นแผ่นไม้สักหมดทั้งหลังเลย
ครับ
คือคือสมัยรัชกาลที่สามมันยังคงไม่ค่อยมีตึกเท่าไหร่บ้านมันจะเป็นลักษณะนี้
อืม อืม
ถึงถึงแม้เดี๋ยวนี้เจริญแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วเสร็จแล้วกำลังกำลังทำขนม
อือฮึ
วันนี้ไอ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 ้ขนมที่ว่าที่รายการที่ทำเนี่ยเป็นคองแคง
อา
คุณคุณคุณเก่งรู้จักขนมคองแคงใช่ไหม
รู้ ๆ รู้จักๆใชๆ
ที่ม้วนแล้วมันจะเป็น่ งองออย่างเงี้ย
อา แข็ง ๆอะหวานหวาน
ขนมคองแคงใช่แล้วก็ทำทำด้วยกะทิ
ๆเค็ม ๆ อะเออ เออ
ใช่วันเนี้ยเอ่อพี่กัญญาบอกว่าจะทำตอนเช้าแล้วก็จะไปเอาตักบาตรทำบุญ
ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บไอเด็กก็ทำไม่เป็นหรอกไอเด็กคนนี้มันก็เหมือนแบบอยู่ชันชานเมืองแล้วอยู่ไปทางผ้าพระสมัยก่อนก็ยังเปลี่ยวๆอยู่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วบ้านก็ขายผักขายหญ้าขายอาหารแบบดิบๆไม่ค่อยอะไร
อะฮะ
บอกตอนนั้นก็ประมาณสักทุ่มกว่า
ครับ
ทุ่มกว่าปั๊บเนี่ยคุณย่าออกมาแล้ว
อืม
ปกติเวลาคุณย่าสอนเนี่ยเขาจะนั่งบนโต๊ะแล้วไอ้เนี่ยจะนั่งกับพื้นแล้วก็หันหลังไม่ว่าจะร้อยหรือมาอะไรมาแล้วแต่แกจะสอนจากข้างหลังแล้วก็ใช้มือชี้
อา ครับ อืม อืม
วันนั้นน่ะก็ทำคลุกแป้งก็ปั้นแป้งอยู่
ครับ
ปั้นยังไงก็ไม่สวยเท่าคุณย่าคุณย่าปั้นเนี่ยดีดออกมาปุ๊บนี่งอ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 อย่างนี้ไง
อืม เออ
ครูบาก็บอกโอ้ยสอนแกเหนื่อยจังเดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนแกก็เดินตรงไปจากไอ้ที่บรรพับที่บอกว่าเป็นซี่ๆอ่ะห้องน้ำมันจะอยู่ท้ายสุด
ครับ อืม อะฮะ
โอ้เกือบยี่สิบเมตรแล้วเรือนหลังนี้คือยาวไปถึงข้างหลัง
ครับ
ก็เดินออกไป
อืม
ทำทำก็เริ่มหงุดหงิดปั้นเท่าไหร่ก็ไม่สวยอะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วประเดี๋ยวนึงที่คุณย่าบอกว่าไปห้องน้ำอ่ะ
ครับ
มือคุณย่าก็มาชี้เนี่ยแกปั้นอย่างนี้สิแกเอามาแกเอาพิมพ์ไม้วาง
อืมๆ ครับ
แล้วเอาเอาเอาเนี่ยแผ่แผ่แผ่นไอ้ไอ้ไอ้แป้งเนี่ยบางๆแล้วก็ดึงมือม้วนกลับให้รอยพิมพ์มันเป็นรอยของแคงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็ทำเออคุณย่าทำดีนะจ้าจ้าจ้าพอทำเสร็จมันก็ลองทำอีกไม่ได้อย่างคุณย่าก็หันไปจะบอกอุ้ยหนูทำได้ไม่เหมือนหรอกมันก็ตกใจอ้าวคุณย่าไม่ได้อยู่ตรงที่สอน
อ้าว
ได้ยินแล้วบอกว่าคุณย่าจะไปข้างไปอ่ะแต่คุณย่าเขาก็สอนต่อไง
เออ
หันไปอีกทีนึงคุณย่าอยู่ตรงกลางเรือนรับรองตรงที่จะถึงห้องน้ำแล้ว
อุ๊ย ทำไมเดินไปไวขนาดนั้นน่ะ
แล้วแล้วหันหน้ามาทางมาทางเด็กนะ
เออ
แล้วก็บอกเนี่ยสอนแกไม่รู้จักจำ
เออ
เออไอเด็กมันก็ถามตะโกนถามคุณย่าเดินไปทำไมเดินไปเร็วจัง
ครับ
บอกฉันจะเดินทำไมอ้าว
อ้าว
แล้วไม่ไม่ได้เดินไปเมื่อกี้นี่คุณย่ายังยังยังชี้เอามือสอนหนูอยู่เลยตรงเนี้ย
เออ
บอกอ๋อฉันไม่ต้องเดินหรอกฉันยื่นมือไปชี้แกก็ถึงแล้ว
<chuckles> เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ เดี๋ยว
เนี่ยมันเล่าอย่างเงี้ย
จริงเหรอ?
ใช่
เออ ๆ ๆ ๆ
เขาบอกไม่จะเดินไปทำไมให้มันเหนื่อยเอามือนี่ยื่นไปก็ถึงแล้ว
ครับ อือฮึ
อุ้ยมันก็เริ่มเอ๊ะ เอ๊ะหรือว่าเออคุณคุณย่าเขาจะมีอารมณ์ขันเนาะล้อเราเล่น
เออๆ ครับ
เออแกก็เดินไปข้างหลังหายไป
อืม
หายไปว่าไฟมันสว่างไปหย่อมเนี่ยแล้วแกก็เดินออกมาอีกทีหนึ่งมาถึงตรงห้องโถง
ครับ อืม อืม
ห้องโถงมาคราวนี้แกมาในมือแกถือเชือกมาเส้นหนึ่ง
ครับ
ที่ออกมาจากห้องน้ำอ่ะ
อะฮะ
แกบอกอุ๊ เดินเข้ามาพอมาถึงไอ้ตรงประตูบานพับที่เป็นซี่ๆอ่ะ
เออ อืม
แกก็เลยบอกว่า เออ แกเนี่ยเห็นแค่เนี้ยแกทำเป็นแปลกใจเหรอว่าฉันทำได้ไงแกอยากดูมากกว่านี้ไหมล่ะ
ครับ โอ้โฮ เออ ๆ อยาก
เหมือนแกโกรธที่ไอ้เด็กคนเนี้ยไปนอนแล้วเอาเท้าอ่ะไปไปทางแก
ครับ
ปกติหนึ่งเดือนนี้ไม่มีอะไรเลยนะ
อือฮึ
เออ แกพูดเสร็จบอกว่าแล้วถ้าแกเห็นอะไรแปลกๆในเนี้ยแกจะไปพูดข้างนอกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ ไอ้ไอ้เด็กก็บอกอุ้ยคุณย่าจะมีอะไรคุณย่าก็แหมสอนหนูแล้วก็เดินไปอย่างนั้นน่ะแต่หนูสงสัยแต่ว่ามันทำไมไม่ได้เดินเร็วไปกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเออ
แกก็บอกแล้วเชือกที่ถือมันเนี้ยอะไรไอ้เด็กมันก็หันไปมองมันก็จำได้นะก็เชือกอันนี้มันเชือกไปที่หนูเงินน่ะนอนอยู่ข้างหลังกลางวันนั่นแหละ
ครับ อืม
มันไม่ใช่เชือกเปอย่างเดียวนะเชือกเนี้ยมันเคยผูกคอคนมาแล้วนะแขวนคอคนแล้วตายด้วย
ย่า ย่าพูดแบบนี้เลยเหรอ?
แกก็พูดอย่างนี้เว้ย ไอ้เด็กนี่ก็บอกอุ้ยคุณย่าพูดอะไรอย่างนั้น
เออ
บอก แล้วแกแกคิดว่าฉันพูดเล่นกับแกเหรออะไรเงี้ย
ครับ
แกแกอยากดูมา
เออ
ว่าว่ามันเป็นยังไง
อืม
ไอ้นี่ก็เริ่มใจไม่ดีแล้วทำไมเจ้าของพูดจาอย่างนั้นเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ ครับครับ
พอเสร็จแล้วปุ๊บแบบคุณย่าพูดเป็นเล่นอยู่เรื่อยอยู่เรื่อย
อืม
ช่วยช่วยมาทำของแกงไอ้ไอ้ต่อดีกว่า
ครับ
เออเด็กมันก็พูดอย่างนั้นไง
อืม
เสร็จปุ๊บจากคืนนี้ก็ไม่มีอะไรจนวันรุ่งขึ้น
อา ครับ
รุ่งขึ้นเอาอีกพอตกตอนเย็นไอ้กระดิ่งดังและโยกเต้ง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 
เออ
คราวเนี้ยแกก็ทำกระทงอีก
ครับ
ไอ้คราวเนี้ย ไอ้ไอ้ไอ้จิตนี้ปากไม่ดี
ยังไง?
เอ๊ะทำทุกครั้งก็สงสัย ทำไมคุณย่าทำกระทงเล็กๆทุกครั้งเลยกระทงเล็กมากอ่ะ
ก็คือเล็ก
กระทงกระทงมีขนมอยู่สามสี่อย่างแล้วก็เสียบแล้วก็ต้องเสียบ เสียบเอียงอย่างเงี้ยเนาะ
อืมๆ เออ
จะถามคุณกัญญาตอนเช้าก็ไม่กล้าถามเนาะ
ๆ ครับ
ก็เลยวันเนี้ย จะจะจะขอดูว่าไอ้พวกนี้มันกินกันอิ่มไหมอะไรเงี้ยก็เลยถามคุณย่าคุณย่าทำไมให้น้อยจังเลย
เออ ครับ
ไอ้ไอ้พวกนี้เหรอมันก็กินกันแค่นี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมันเป็นค่าทาสบริบาลฉันตั้งนานแล้ว
อืม อ๋อ เหรอ
ว่าอย่างเงี้ย
เออ
บอกเอ้าคุณย่าทำไมใจร้ายจังเลยไปปล่อยเขาเป็นคนแบบไม่มีบ้านไร้บ้านไม่มีบ้านแบบต้องอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ย
อืม
บอกแกอย่าสู่รู้ให้มาก
ครับ
ให้แค่นี้ก็ให้แค่นี้ไม่ต้องไปให้เพิ่ม
อืม
มันอิ่มแค่เนี้ย
ครับ
ให้มันทุกวันก็ดีจะตายแล้วว่าอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โฮเออ
เสร็จแล้วนั่งนึกในใจนะคือ ตัวไอ้จิตเองคิดในใจโอ้ยแม่งเค็มชิบหายเลยแค่นี้ก็บอกว่าเปลืองอะไรเงี้ย
เออๆ
แกรู้ทันทีเลยนะ
เหรอ?
บอกแกคิดว่าฉันงกเหรอ
อือฮึ
ป่าก็ถลึงขึ้นมา
ครับ
ไอ้จิตก็บอกเปล่าหรอกค่ะมันดูท่าจะไม่อิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อื ม ๆ ๆ
เออว่าอย่างเงี้ย บอกวันนี้นะแกแกออกไปไปเนี่ย วางของข้างนอกอะแล้วแกขึ้นมาเลย
ครับ
ไม่ต้องไปสู่รู้ดูอะไรนะมันจะไปกินที่ไหนเรื่องของมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อะฮะ
ปุ๊บพอเสร็จจนกระทั่งวันรุ่งขึ้น
ครับ
คุณยาคุณคุณกัญญาก็มา
อืม
เขาก็บอกเป็นยังไงมั่งจิตพออยู่ได้ไหม
อะฮะ
บอกอยู่ได้แต่ตอนหลังคุณคุณย่าทำไมดุขึ้นเรื่อยๆเลยดุหนูอะไรอย่างเงี้ย
เออนั่นน่ะสิ
อาจิตก็บอกว่าเออเราไปทำอะไรผิดหรือเปล่าไม่รู้
ครับ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ผิดนะคุณย่าสอนอะไรหนูก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
วันนั้นอ่ะเป็นวันที่ความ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 กระจ่างจะรู้จะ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 แตก
ครับ
พอเสร็จปุ๊บคุณกัญญาเข้ามาเขาดันเขาดันไปเปิดห้องคุณยาย
อือฮึ
ซึ่งห้องคุณยายปกติปิดแล้วมันจะเป็นรูกระจกไอ้เขาเรียกรูกุญแจทองเหลืองอะ
อา
คุณกัญญาเขามีกุญแจเขาไปไขทำอะไรไม่รู้
อะฮะ ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยไปแอบดูตามร่องร่องร่องไม้ที่เขาเปิดน่ะ
อืม ครับ
แต่เขาก็ปิดนะก็ร่อง
อืมๆ
ก็บอกว่าเอ๊ะมองไปบนหิ้งทำไมมี มีรูปคุณยายแล้วก็ทำไมมีโกศมีโกศน่ะตั้งอยู่บนรูป
ก็คือรูปคุณย่านะ เดี๋ยวจะงงสรุปคุณย่าไม่
เออเออรูปคุณย่าเนี่ยคนนั้นน่ะ
อาๆ ๆ
ตั้งแล้วก็มีมีมีโกศตั้งอยู่บนรูป
ครับ
ก็ยังมองไม่เนี่ยพยายามจะมองคุณยาคุณคุณกัญญาเปิดพัวออกมาพอดีเลย
อะฮะ
มันก็ถอยตกตกใจถอยออกไปเงี้ย
ครับ
คุณกัญญาบอกเนี่ยแกห้ามมาแอบมองนะฉันบอกแกกี่ครั้งแล้ว
อืม
ว่าอย่าว่าอย่าอย่าอย่ามามองที่นี่อย่ามารู้อะไรเออคุณยายเขาพักผ่อนอยู่ห้ามนะ
อะฮะ ครับ
กลางคืนเท่านั้นน่ะคุณยายออกมาแกแกก็ก็ทำงานต่อ
เออ
เออไอ้นี่ก็ถอยหลังกูดมาไม่ได้คิดอะไรเนาะ
อือฮึ
ก็เข้าไปก็ไปพักอยู่ในห้องตัวเอง
ครับ
แต่เป็นคืนวันนี้เป็นคืนสุดท้ายที่กัญญาจะอยู่ที่นี่
อืม คือพี่กัญญาบอกว่าคืนสุดท้ายนะ
พอ ไม่เอ้ยไม่ใช่ไอ้จิตเนี่ยจะจะได้คืนอยู่ที่นี่
อ๋อ อ๋อกิจิต
คุณคุณกัญญาเขาก็จ่ายเงินเรียบร้อยก็บอกว่าให้ทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ว่ามันมันมันก็ไม่รู้อะไรวันนั้นนะบอกเนี่ยเดี๋ยวไปซื้อเครื่องสังฆทานด้วยนะตอนเช้าอะไรแล้วก็เอามาเก็บไว้อะไร
อืม ๆ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอเสร็จแล้วปุ๊บวันเนี้ยไปมันก็ยังนอนไอ้ไอ้ไอ้ที่นอนเดิมอีก
อืม
คือหันเท้าไปทางรูปเขาอีก
ครับ
เออ คราวนี้ไม่แหละ พอหัวค่ำคุณย่าไปเคาะประตูเองเลย
อา
บอกแกจะเปลี่ยนที่นอนได้หรือยัง
ครับ
จิตบอกอุ้ยแต่หนูนอนอย่างเงี้ยสบายดีนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ
ตกลงแกไม่เปลี่ยนใช่ไหมแกแน่ใจว่าแกไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ครับ ครับ
ยังมือในมือแกถือเชือกมาเลยนะ
เหรอ?
เสร็จใช่เสร็จแล้วผู้แกโยนเชือกขึ้นไปให้ดูเลย
ครับ
และแกก็เอาเชือกนะผูกคอแกแล้วก็ดึงขึ้น
ยเดี๋ยวๆ
ดึงดึงอ่ะประตูที่เปิดอยู่อ่ะ
ๆ ๆๆ เหรอ?
เออ ดึงขึ้นโอ้โหไอ้จิตโคตรช็อกเลย
ครับ
ดึงแล้วหน้าไม่ได้แสดงความเจ็บปวดนะยิ้มให้
อื
บอกแล้วอย่างเงี้ยแกจะยังจะเปลี่ยนท่านอนไหม
ม อื้อฮื
โอ้โห
อ
มันไม่ฟังแล้วมันวิ่งจู๊ดออกจากห้อง
ครับ อือฮึ
รองเท้าใส่วิ่งออกทะลุประตูเป็นเวลาทุ่มกว่ามันออกมา
ครับ
มันไม่สนใจมันพกตังค์มาหรือเปล่าเสื้อผ้าที่อยู่ในห้องมันก็ไม่เอา
เออ
มันเรียกแท็กซี่กลับบ้านมันที่สามแยกท่าพระเลย
โอ้โฮ
ไปหาพี่สาวมันที่ขายผักที่ชื่อจวนน่ะ
ครับ
โอ้ยหนูโดนผีหลอกพี่
อืมๆ
ผีย่าหลอก
อะฮะ
เออไอ้ไอ้ไอ้จวนบอกมันจะหลอกได้ยังไงพี่กัญญาแม่เขาก็ยังอยู่แม่เขาไม่ได้เสียชีวิต
ใช่ ใช่ เออ
มึงอะตาฝาด
เออ
บอกไม่รู้อ่ะไม่รู้เขาโกรธหนูหรือเปล่าที่หนูหนูหนูนอนแล้วเอาเท้าไปทางหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
คือคือลูกเขาอยู่อยู่อยู่ตรงเท้าจริงๆมันไม่ใช่อย่างนี้เขานอนไง
ครับ
เขาก็เขาเออเขาก็ดึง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 เชือกแล้วก็ยิ้มให้ด้วยนะบอกแล้วอย่างเงี้ยแกจะเปลี่ยนท่านอนได้ไหม
อืม ครับ
ถ้าแกเห็นอย่างเงี้ย
อะฮะ
โอ้โหไป หาพี่สาวเลยไปเก็บค่าแท็กซี่ที่นู่นเลย
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็คือให้ให้เอ่อพี่กัญญาก็โทรบอกว่าตกลงมันจะมาทำต่อไหมเนี่ยบอกมันบอกว่าไม่ไหวคุณคุณกัญญา
ครับ
ไอ้จวนอ่ะพี่สาวบอกมันไม่ไหวเนี่ยมันก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเงินที่เหลือแกก็มาเอาสิ
อืม
แกก็มาเอาแล้วก็มาเอาเสื้อผ้าน้องแกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออไอ้น้องไม่กลับมาเลยนะต้องให้พี่สาวว่าไปเอา
อืม
ใช่ไปเอาไปไปเอาไปเอาที่ที่บ้านคุณกัญญา
ครับ
แล้วปรากฏว่าที่หลังเนี้ยเหมือนการสาปแช่ง
ยังไง?
เอ่อแม่ของคุณกัญญาสั่งห้ามขายเด็ดขาด
เหรอ?
ใช่บ้านหลังนี้คือแกรักมาก
ครับ
ที่แกผูกเอ่อสิ่งที่คุณกัญญาเล่ามาตอนหลังบอกที่แม่เขาเสียชีวิตแล้วผูกคอตัวเองตายเนี่ยเพราะว่าเออปู่เขาอะไปมีเมียน้อย
โอ
อีก แถว้ถนนราชปรารภแล้วไม่กลับมาเลยสี่ห้าปี
ๆ ครับ โอ้โฮ ทิ้งให้คุณย่าอยู่คนเดียว
ใช่
เออ แล้วก็เลยผูกคอตายเสียชีวิต
แล้วเขาเป็นเมียแต่งนะเป็นเมียพระราชทานแต่งรดน้ำสังอะไรโดยเจ้านายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ๆ
เขาเขาเขาก็แบบเหมือนผูกพยาบาทแล้วเขาก็มีลักษณะว่าคือห้าม
ครับ
จนทุกวันนี้พี่ชายพี่กัญญาที่ชื่อพี่มณชัยอ่ะลูกลูกก็มีลูกก็เออ
อืม อืม
เพราะอะไรรู้ไหมบ้านหลังเนี้ยพี่มณชัยอ่ะบังคับให้พี่กัญญาเซ็นขายเพราะได้เงินเยอะมากเพราะมันอยู่นี้มันเจริญไง
ครับ อืม อืม
แกแช่งไว้เลยบอกถ้าใครขายนะขอให้มันมีอันเป็นไปวิบัติอะไรเงี้ย
ครับ
พี่กัญญาเอาเงินไปค้าขายก็เจ๊งหมดนะไปขาย
เออ
เสื้อผ้าศูนย์การค้าที่หนึ่งแถวประตูน้ำผมไม่บอกอะไรกันก็เจ๊งวินาศสันตโล
ครับ เออ
แล้วพี่มานะชัยลูกเขาอะไอ้ที่เกิดมานั่นน่ะก็คือ
ครับ
เด็กเด็กที่เป็นเด็กพิเศษไปเลยอ่ะ
อื้อฮือ
เพราะเขาขายที่ตรงนั้นได้ไปได้เยอะนะขายขายไปได้เยอะเลยแล้วตรงที่ตรงนั้นก็กลายเป็นแบบเหมือนกับเป็นตึกแถวขายค้าขายไปเลย
ครับ อือฮึ
เป็นที่อาถรรพ์ไปเลยผมจำได้หน้าบ้านเขามีต้นพุทราใหญ่ๆ
อืม ครับ นะครับ
ใช่ก็ก็เดินข้ามถนนมาก็คือมีวัดวัดหนึ่งเลยวัดนี้ก็ค่อนข้างดัง
วัดอะไรอะ
บอกชื่อได้เหรอ
มันไม่ได้เกี่ยวกับวัดนี่ บ้านทุกวันนี้ก็ไม่มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอพี่แทน
ดีอะไรดิสารการามอะไรไม่รู้
อา ๆ ๆ ๆ นะครับแถวหลานหลวงถูกเปล่า?
นั่นตรงนั้น ใช่ใช่ก็เถิบก็เถิบมาเอ่อมาทางวรจักร
อา ๆ ผมพอจะนึกออก ถ้าแถววรจักรมันจะมีอยู่ไม่กี่วัดนะ
อ่าอ่า
มันจะมีวัดพระพิเรนทร์
ใช่วัดเดียววัดเดียวจะจะถ้าวัดทางซ้ายมือมาตรงนี้ก็เป็นวัดสะเกตไง
อ่า วรจักร ถ้าเราวิ่งมาจากแยกแม้นศรีก่อนนะ ขวามือจะเป็นวัดสระเกศถูกเปล่า?
ใช่
อ่า เราวิ่งตรงมาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีอีกวัดหนึ่ง ใช่ไหม
ดิสานุการามถ้าจำไม่ผิด
นะ แล้วเสร็จปุ๊บวิ่งมาอีกทีหนึ่ง พอตรงเวิ้งนครเกษมขวามือจะเป็นวัดพระพิเรนทร์
ใช่
อา แล้วก็ตรง
อ่ะเยื้อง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 กับวัดพระพิเรนมั้งใช่ไหม
อา ๆ ครับผม ผมพอจะนึก นึกอารมณ์ออกประมาณนั้นนะ
ใช่แล้ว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 บ้านหลังนี้เขาจะอยู่ท้ายๆรั้วใกล้ๆกันเลย
แล้วทางเข้าทางเข้าวัดเนี้ยด้านหน้ามันจะมีร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้า
แต่ว่ามันถูกขายเป็นตึกแถวหมดแหละ ใช่ใช่เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้นหมดแล้ว
อา ใช่ ๆ เพราะผมเนี่ย เอาจริง ๆ นะ ผมอะโตมากับแถวนั้น
อ๋อ
อ่า คือผมเป็นเด็กต่างจังหวัดนะ แต่ผมโตมาจากแถวนั้น เพราะว่าผมก็จะแบบสมัยก่อน
อืมอืม
คือที่บ้านก็จะ อ่า ใช้คำว่าคือ
เมื่อก่อนตรงนั้นเป็นวังนะ
จะรับเหมาก่อสร้าง แล้วก็จะมาซื้อของซื้อเครื่องไฟ แล้วร้านที่ซื้อไฟเนี่ย ก็จะอยู่ตรงหน้าปากซอยนั่นแหละ นะครับอา
ใช่
นั่นแหละ ผมก็
คือถ้าเดินเข้าวัดแล้วก็ไปทะลุบ้านเพื่อนผมคนนี้ได้สมัยก่อน
ใช่ เจ้าของร้านขายไฟเนี่ยจะเรียกผมอาตี๋ แต่หน้าผมไม่ตี๋นะ <chuckles> เออ
อ๋อ อ่า
แล้วก็เวลาเราจะไปซื้อจักรยานสมัยก่อน ก็จะไปซื้อตรงนั้นแหละนะครับ
อ๋อ
เออ นะครับ พอเจอแยกเวิ้งก็เลี้ยวซ้ายไปก็แต่ละ นะ ตรงนั้นน่ะก็จักรยานทั้ง ทั้งเวิ้งอะแหละนะครับ
แต่ก็แต่ก็อาถรรพ์จริงๆนะครับที่ที่ที่คุณแม่กัญญาคือเขาแช่งไว้เลยถ้าใครขายที่ตรงนี้ขายอะไรต้องเก็บไว้
เออๆครับ อืม
แล้วทีนี้เออแม่เขาบอกว่าไอ้บ้านเช่าที่สร้างไว้เก็บค่าเช่าก็เก่าเก่ารอบๆมันก็ไม่ไม่ไม่สีวิไลอะไรคือเรื่องแม่แม่เขาบอกว่ากัญญาขายถูกแล้วพี่พี่มณะพี่มณชัยขายถูกแล้วแต่ว่า
อืม ครับ
วิญญาณย่าเขาไม่ยอมเหมือนกับเขาแช่งไว้เลยใครใครขายบ้านของกูนะ
เออๆ ครับ
ให้มีอันเป็นไปวิบัติให้มันเก็บเงินทองจากของกูไปเนี่ยมันต้องใครเอาเงินเอาที่กูไปเอาเงินที่กูไปใช้ให้มันฉิบหายอะไรเงี้ยโอ้ยเขาแช่งแบบแล้วลูกพี่มณชัยที่เกิดมาก็คือไม่ดีไปเลยนะ
อืม เออ ๆ ครับ ๆ ๆ นะ เออ เข้าใจอารมณ์เลยเนาะนะครับ
อืม
โอ้โฮ สนุกมากเลยอะพี่แทนเรื่องเนี้ย แล้วมัน มันเป็นช่วงบรรยากาศที่แบบ <tsk> คือเป็นตรงแถวนั้นนะ แล้วผมแบบจะอินตรงแถวนั้นมากเลยอะ
ใช่
นะครับ ผมก็จะมีความรู้สึกว่าพอพี่แทนเล่าปุ๊บเนี่ย พอบอกว่าแถวหลานหลวง ผมจะนึกออกว่าพอหลานหลวงซื้อจักรยานปุ๊บ มันก็จะตรงนั้นแหละแถวเวิ้งนครเกษมแหละ
คุณคุณรู้จักถนนวรจักรใช่ไหม
โอ้โฮ ผมนี่ อยู่ตั้งแต่มัน
แล้วคุณรู้ไหมว่าชื่อใครวรจักร
อ่าอันนี้ผมผมไม่ทราบจริงๆนะฮะ
อืม
ผมไม่รู้จริงๆแต่เมื่อก่อนเราจะเรียกว่าตลาดกองปราบ
จ้ะก็ก็คือเป็นพระราชโอรสของรอสอง
อ่าฮะ
วังเขาอยู่ตรงนั้นนั่นแหละวังที่
อืม
นั่นแหละ อ่า
เมื่อก่อนก่อนก่อนที่มันจะเป็น
พระ พระองค์เจ้าปราโมทใช่ต้นตระกูลปราโมทอ่ะตัวเนี่ย
ก่อนที่มัน ก่อนที่มันจะเป็นวรจักรที่แบบเป็นตึกใหญ่โตสมโหฬารเหมือนสมัยนี้เมื่อก่อนมันจะแบบมันจะแบกกับดินนะมันไม่ได้เป็นตึกอย่างนี้นะ
ใช่ใช่
นะฮะเราก็จะเรียกตลาดคลองปราบอะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เจริญหมดแล้วฮะที่เป็นที่เงินที่ทองหมดแล้วตรงนั้น
ใช่ใช่ แล้วผมชอบไปกินไอ้เนี่ยก๋วยก๋วยจั๊บตรงซอยวัดพระพิเรนทร์เพราะว่าตรงนั้นเสร็จมันจะมีร้านขายอะไหล่รถยนต์
โอ้ยกับข้าวอร่อยกับข้าวอร่อย
แล้วมันจะมีก๋วยจั๊บนะคุณผู้ฟังนะแล้วมันจะมีเขาเรียก <tsk> ลูกอะไรนะที่มันเป็นไส้หมูใส่หมูอ่ะผมเรียกชื่อไม่ถูก
พระพิเรนน่ะกระเถิบขึ้นมาเขาเรียกอะไรนะไอชุมชนบ้านดอกไม้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวจีนแคะก็อร่อย
อ่าโอ้ยแถวนั้นของของกินอร่อยเยอะมากโอ้
ที่เป็นเส้นขาวๆใช่
พูดเลยหิวเลยนะ <laughs> โอเคพี่แทนงั้นประมาณนี้แล้วกันนะฮะขอบพระคุณมากนะพี่แทนมากี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยก็สนุกทุกเรื่องเลยนะครับแล้วผมมีความรู้สึกว่าผมผมผม
ครับ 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 ครับ
happy ผมผมอินมากเวลาฟังพี่แทนเล่านึกภาพตาม
ก็เดี๋ยววันหลังจะมีอีกเรื่องนั้นอันนั้นเป็นเรื่องจริงเรื่องของช่างที่สร้างบ้านผมที่ที่ของคุณแม่เนี่ย
อ่าฮะ
เขาไปขโมยของในวังเขาไปรีโนเวทวัง
โอ้ โอ้ โอ้ยไม่เอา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 
อันนั้นอันนั้นน่ะดุเด็ดเผ็ดมันแน่แล้วผลสุดท้ายช่างคนนี้ชื่อช่างเที่ยงตายจริงๆด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้ววังใหญ่ถ้าถ้าบอกชื่อวังคุณเก่งรู้แล้วก็สวยที่สุด สง่างามที่สุดเท่าที่ปัจจุบันมีอยู่
อืม เอาไม่กล้าไม่กล้าเรื่องนี้เอาจริงขออนุญาตดีกว่าไหม
ไม่ไม่เราไม่เอ่ยชื่อนะฮะเอาเอาแต่เรื่องที่ที่ ที่ช่างเที่ยงเข้าไปขโมยของ
อ่าฮะอ่าฮะโอเคได้ได้ได้
เดี๋ยวนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วฮะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สถานที่เป็นพิพิธภัณฑ์แล้ว
ได้เลยพี่แทนเอาไว้คราวหน้านะเรากลับมานั่นกัน
ครับครับ
เอฟ ซี พี่แทนที่พิมพ์มาเต็มเลยนะ เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยนะอ่ะขอบพระคุณมากๆนะครับพี่แทนขอบคุณนะครับ
ครับ ครับครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ